นเด้อ
ฮัลโหล พระเวสสันดรเพิ่นเหียดเขียดแห้งคุณพ่อคุณแม่เพิ่นบ่จากเมืองเพิ่นว่าแต่ก่อนนี่ เขาไล่หนีไล่ฆ่า เจ็บหัวใจหลายว่าซั่น ก็เลยบ่จากเมืองเสวยเมืองแก้วประเทศชัยเป็นเขาเก่าเราสองที่เมื่อเสนาอำมาตย์ราชมนตรีนับได้12อโคเพนีกับบุรละความพยายามเด้ ก็สิได้พากันอ่อนวอนอัญเชิญเพิ่นอีกเนาะ สี ฝูงข้าทั้งหลาย มาวนไหว้พระผู้มีกามทั้งน้อยนานรันสัมมาที ซ้ำสองที่เองก่อนขอพระองค์ จงอดทนโปรดบอนการุณาฝูงเสนาพร้อมพ้นภัยมูลฝูงก็จึงทูลคำคุณเก้าก่อน พนม ชี โอ้ยฝูงข้ายินดีด้วยพระจอมธรรมบ่ประมาทหวังพึ่งบุญมหาราชเจ้า ไอ้ทั้งเงามิงมาสี ความโศกีมันหากมีขัดข้องขอพระองค์ทรงผายโพธโทษที่ขับจากบ้านมาทูลเท้าให้เสื่อมคลาย คนทั้งหลายทั้งหมดคุ้มเขาก็ยินดีพร้อมเชิญพระองค์ให้กำตาวโอ้ยทั้งไผ่บ่าวก็ขอเชิญพระเวทเจ้าภายนี้คู่สู่คน ปริมณฑลห้องบ่มีไผสิมานั่งพวกข้าน้อย ขอเพิ่งบุญมหาราชเจ้ามาปกเก้าให้อยู่เย็นการจำเป็นเมืองสุนสาวบ่มีน้อยสิตุ้มไผบ่มีแล้ว ประเทศชายเมืองใหญ่ตั้งแต่พระเวทเจ้า หนีแล้วก็เสื่อมลง ความประสงค์ของเจ้าข้าเสนามาทูลเกณฑ์ขอให้พระเวทเจ้ากุณาข่าวอภัยเมือง ว่าเชิญเย โอ้ย เชิญพระองค์เจ้านี้คืนเมื่อสางปะเชชัยตุ่มพวกไทยก่อนทนเชิญพานี่เมื่อเป็นใหญ่ปกป้องฝูงมุญาติน้อง ให้ยืนมันอยู่เสบียง การทำเพียรในดงดาวชาวเมืองก็ลำบากหากว่าพระบาทเจ้าไอ้น้องข้างห่างนครนี้เช้านี้ก็น้องไห้ ไผมันบ่ได้ อยู่เชิญพานี้ได้เปื้องกินนาโอ้ยมาพี่ ละว่าห้ามเสินแน่ ว่าห้ามเสิน โอ้ย นา โอ้ยเชิญพานี้ได้เลี้ยวหันหน้าเชิญมาเบิ่งพวกไผคนทนละเชิญกลับคืนเมื่อเป็นใหญ่ฝูงสนมนมน้อยหายอ่อนอยู่กะเสม เมืองเดิมพ่วมเป็นห้างหนทางความสีเป็น เนา เชิญพระองค์เจ้านี้เข้าสู่ห้อง คันเดียวนี้ อย่าอยู่นานคันเดียวนี้ อย่าอยู่นานนี่ โอ้ย เดิม
บัดนี้